ดีค่ะ ชาววันพฤหัสมาเช็คดวงกับรุ่งอรุณพยากรณ์นะคะ คลิปนี้เป็น timeless นะคะ ไม่ได้กำหนดระยะเวลา แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ดวงสัมพันธ์กันนะคะ มีบุญสัมพันธ์กัน ท่านเปิดผ่านมาพบมาเจอนะคะ นี่ก็คือดวงของท่านค่ะ ระยะเวลานะคะสำหรับคำพยากรณ์นี้อยู่ได้ไม่เกิน 3 เดือน ถ้านับไปเลยนะคะ ตั้งแต่วันที่ท่านเปิดเจอคลิปนี้นะคะ ดวงของท่านจะเกิดการเปลี่ยนแปลง หรือว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง จะเป็นไปแบบไหนก็จะอยู่ไม่เกิน 3 เดือนนะคะคำพยากรณ์นี้ค่ะ โดยอาจารย์จะดูทางด้านการงาน การเงิน ความรัก โชคลาภ สุขภาพนะคะมาดูกันเลยค่ะว่าดวงของชาววันพฤหัสภายใน 3 เดือนนี้ที่ท่านเปิดมาเจอนะคะ จะเป็นอย่างไรบ้าง อาจารย์ใช้ไพ่อยู่ทั้งหมด 3 ชุดนะคะ ชุดแรกนี้จะเป็นไพ่ยิปซี ชุดที่ 2 เป็นไพ่ My Love และชุดที่ 3 เป็นไพ่สามก๊กค่ะ ดูทางด้านการงานก่อนนะคะ ชาววันพฤหัส พลังงานใบแรกได้ The Emperor ค่ะ จักรพรรดินะคะ นี่คือความยิ่งใหญ่เลยนะคะ โดยเฉพาะถ้าหากว่าท่านทำหน้าที่เกี่ยวกับตำรวจทหารนักการเมืองนะคะ ท่านมีโอกาสที่จะเป็นใหญ่เป็นโต มีโอกาสเป็นระดับบิ๊กๆเลยนะคะ ระดับหัวหน้า นายยศนายพลนายพันขึ้นไปเนี่ยนะคะ ถือว่าดวงดีมากนะคะนี่ความยิ่งใหญ่มาแล้วค่ะ และถ้าหากเป็นนักธุรกิจบอกเลยว่าธุรกิจของท่านหลักล้านขึ้นไปค่ะ ตอนนี้อาจจะยังเหมือนกับว่าอ้าวเงินล้านอยู่ไหน แต่ภายใน 3 เดือนนี้นะคะ ท่านจะสามารถขยายธุรกิจก็คือจะเป็นธุรกิจที่ใหญ่ เป็นธุรกิจที่มั่นคงได้ค่ะ ถือว่าการงานดีมีความมั่นคง พลังงานใบต่อไปนะคะ ขึ้น ราชาเหรียญเห็นไหมคะเนี่ยราชาเหรียญเงินความยิ่งใหญ่มาด้วยกันนะคะ งานเงินความเจริญรุ่งเรืองค่ะ เป็นที่นับหน้าถือตาของทุกๆคน เป็นที่ยอมรับของคนในสังคมนะคะ ท่านมีบุญมีบารมี เป็นที่เคารพนับถือค่ะ พลังงานใบต่อไปใบที่ 3 ขึ้น 7 ดาบ ไพ่ใบนี้ไม่ค่อยดีแล้วนะคะ ให้ระวังการถูกเลื่อยแข้งเลื่อยขา การถูกเอาเปรียบ โดยเฉพาะในหน่วยงานนะคะ มันเป็นธรรมดาว่าความเจริญอยู่ที่ไหนนะคะ หมายถึงเราเจริญนะคะ คนเรานะคะก็จะมีการอิจฉาริษยากัน ซึ่งมันเป็นเหมือนกับว่าเป็นปกติของมนุษย์เราค่ะ น้อยคนที่จะผ่านพ้นจุดตรงนี้ได้นะคะ แต่ถ้าหากว่าเมื่อไหร่ เราผ่านตรงนี้ได้ ผ่านคำว่าอิจฉาได้คำว่าน้อยอกน้อยใจได้ เราจะพบกับความสุขที่แท้จริงนะคะ แต่ดวงของท่านที่เกิดวันพฤหัสท่านจะถูกคนอื่นอิจฉา คนอื่นแย่งผลงาน คนอื่นใส่ร้าย เลื่อยแข้งเลื่อยขา หรือคนอื่นนะคะมาเปิดธุรกิจใกล้ๆเรามาทำอะไรเหมือนๆกันกับเราทำให้มันเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงค่ะ ใบที่4นะคะเป็น1ดาบค่ะ1ดาบบางครั้งบางท่านอาจจะล้มลุกคลุกคลานอยู่นะคะในช่วงนี้อาจจะอยากเริ่มต้นใหม่ เริ่มต้นงานใหม่ เริ่มต้นชีวิตใหม่นะคะแต่ว่าการเริ่มต้นนี้เหนื่อยไหมเหนื่อย1ดาบคือการเริ่มต้น แต่ถ้าท่านผ่านจุดตรงนี้ได้ในช่อมะกอกที่อยู่บนดาบนี้ ท่านจะพบกับความสำเร็จนะคะขอให้สู้ขอให้มีความอดทนค่ะ ปัญหาอุปสรรคมันจะผ่านพ้นไปได้ด้วยกาลเวลา ขอไพ่ใบสุดท้ายนะคะเป็นราชินีเหรียญค่ะ ท่านที่เกิดวันพฤหัสขาดวงของท่านนะคะทางด้านหน้าที่การงาน แม้จะถูกเลื่อยแข้งเลื่อยขา ถูกคนแย่งผลงานหรือว่าถูกคนมา แกล้งมาเปิดธุรกิจทำอะไรติดกับท่าน ท่านก็จะอยู่ได้ ท่านจะมีความมั่นคงเหรียญนี้เป็นสัญลักษณ์ของธาตุดินคือความมั่นคงนะคะแล้วก็บางท่านที่อาจจะเริ่มต้นงานใหม่ หางานใหม่ล้มลุกคลุกคลานอยู่ตอนนี้ แต่ภายใน3เดือนนี้ทุกๆอย่างจะดีขึ้นนะคะนี่ The Emperor ราชาเหรียญนะคะโดยเฉพาะท่านที่ทำงานเป็นตำรวจทหารนะคะเป็นนักการเมืองจะดีมากค่ะ ใบต่อมาการถูกเอาเปรียบการเริ่มต้นแล้วก็ความมั่นคงค่ะยังไงก็ตามดวงของชาววันพฤหัสดีแน่นอนทางด้านหน้าที่การงาน แม้จะมีปัญหาบ้าง แต่ว่าท่านจะผ่านพ้นไปได้ค่ะ ต่อไปเป็นดวงทางด้านการเงินสำหรับชาววันพฤหัสบดีนะคะ พลังงานใบแรกเป็น9ถ้วย9ถ้วยมีความสุขนะคะนี่ความสุขแบบอุดมสมบูรณ์อยู่ดีกินดีค่ะ การเงินก็แสดงว่ามีจับจ่ายใช้สอย สามารถทำให้เราอยู่อย่างมีความสุขได้ พลังงานใบต่อไป Devil ค่ะ Devil ให้ระวังการทำอะไรที่เสี่ยงๆนะคะ อย่างเช่นพวกการพนันหรือว่าอะไรที่มันเป็นสีเทาๆนะให้ระมัดระวังหน่อย อาจจะถูกหลอกถูกโกงได้นะคะ Devil หมายถึงการถูกหลอกถูกโกง การถูกหลอกลวงค่ะ โดยเฉพาะธุรกิจที่เป็นสีเทา และนอกจากนี้การเงินยังรวมถึงว่าการถูกหลอกด้วยนะคะ มีโอกาสที่จะถูกหลอกทางด้านการเงินค่ะ พลังงานใบต่อไปขึ้น The Moon ค่ะ The Moon การเงินนะคะ ใบแรกบอกว่ามีพออยู่พอกิน มีความสุขสามารถซื้อนั่นซื้อนี่ได้ตามความต้องการ แต่ใบนี้บอกว่าบางครั้งบางท่านนะคะ ที่เปิดผ่านมาเจอท่านยังอยู่ในลักษณะของการสับสนวุ่นวาย ยังเกิดอยู่ในลักษณะที่ต้องดิ้นรนอยู่นะคะ จากหน้าไพ่นะคะเนี่ยคือความสับสนเงินมันไม่พอใช้นะคะ เข้าเข้าออกออกหนี้สินเยอะแยะมากมายไพ่ใบนี้ ขอไพ่ใบที่4นะคะ เป็น2ดาบค่ะ2ดาบนี้เริ่มไม่แน่ใจในชีวิตแล้วว่าจะไปรอดไหมในช่วงนี้แหละในช่วงที่เปิดเจอไพ่ของอาจารย์เนี่ยนะคะว่าเอาการเงินเราทำไมเป็นแบบนี้เราจะไปรอดไหม ขอไพ่สรุปนะคะว่าจะเป็นอย่างไร ไพ่สรุปขึ้นราชินีดาบค่ะ อาจารย์มั่นใจว่าชาววันพฤหัสท่านจะผ่านพ้นปัญหาทุกอย่างไปได้ ราชินีคือความยิ่งใหญ่คือความมั่นคงนะคะ ท่านจะสามารถแก้ปัญหาทางด้านการเงินได้ด้วยตัวของท่านเอง แม้ว่าอาจจะมีปัญหาทางด้านการถูกหลอก การถูกเอาเปรียบ หรือว่าปัญหาที่ว่าจับจ่ายใช้สอยมันไม่พอนะคะ มันเงินหามาเท่าไหร่ก็ไม่พอ อาจจะเป็นอะไรที่มันผูกพันมานานพรุงพรังนะคะทำให้ท่านเริ่มลังเลใจว่าชีวิตจะรอดหรือไม่รอด แต่มั่นใจว่าผ่านไปได้ค่ะใบแรก9ถ้วยมีความสุข แต่ใบต่อมาเป็นเดวิลอาจจะถูกหลอกถูกโกง หรือว่าทางด้านการพนันก็เบาๆผ่อนลงนะคะมันเป็นอะไรที่เป็นสีเทาแล้วเงินจะออกเยอะ อันนี้ความไม่สบายใจ ความลังเลใจ และสุดท้ายคือการผ่านปัญหาไปได้ค่ะ ต่อไปอาจารย์จะดูทางด้านความรักสำหรับคนโสดก่อนนะคะ จะมีใครเข้ามาไหม ได้3เหรียญค่ะ มีคนเข้ามาแน่นอนนะคะ คนโสดค่ะ3เหรียญ เป็นคนที่รู้จักทำมาหากินนะคะ พร้อมที่จะสร้างครอบครัวถือว่าท่านเจอคนดีๆเข้ามาในชีวิตค่ะ เจอจับอีกใบนะคะ3เหรียญค่ะ ใบแรกขออภัยค่ะ ใบแรกเป็น3เหรียญใช่ไหมคะนี่มีคนเข้ามา ใบที่2 2เหรียญค่ะ บางครั้งบางท่านมีคนเข้ามาแต่ท่านไม่มีความมั่นใจเลย ว่าจะสานสัมพันธ์ต่อหรือว่าจะพอไว้แค่นี้นะคะ ขอจับเพิ่มนะแล้วจะเป็นยังไงนะคะ ได้แฮงแมนค่ะ ที่ท่านลังเลใจเพราะว่าอาจจะเป็นเพราะว่าคุยกันแล้วหรือดูแล้วว่ามันมีอะไรปิดปิดบังๆอยู่ท่านเครียดท่านไม่สบายใจ ไม่แน่ใจว่าคนที่เข้ามาเขาเป็นยังไงเขา โสดจริงไหมอย่างนี้ทำให้ลังเลใจค่ะ มีเข้ามานะคะ แต่ว่าจะมีอยู่2ลักษณะก็คือแล้วแต่บุญตกรรมของคนเรานะคะ บางท่านก็จะเจอคนดี3เหรียญแต่บางท่านนะคะจะเจอคนที่เราไม่ มั่นใจเหมือนกับว่าเขาโสดจริงไหม เขามีคนอื่นไหม เขามีครอบครัวแล้วหรือยังอย่างนี้นะคะ ถ้าเป็นแบบนี้ก็ให้ดูกันดีๆ เพราะว่าไพ่ขึ้นมาทั้งสองแบบเลย ไม่สามารถฟันธงได้ว่าดี 100% ค่ะ ต่อไปอาจารย์จะดูสำหรับท่านที่มีคู่สถานภาพไม่ชัดเจนนะคะ ขึ้นเด็กถือเหรียญค่ะ เด็กถือเหรียญก็ยังเป็นการเริ่มต้นชีวิต พร้อมที่จะเดินไปด้วยกัน มีแผนมีโครงการต่างๆร่วมกัน เจ็ดไม้เท้าต้องฟันฝ่าอุปสรรคต่างๆนะคะ ปัญหาอุปสรรคเยอะ แล้วสุดท้ายจะเป็นอย่างไร เมื่อสุดท้ายเป็นราชินีพระจันทร์ ไม่ดีเลยชาววันพฤหัสนะคะสำหรับคนที่มีคู่สถานภาพไม่ชัดเจน มีอะไรปิดบังกันต้องบอกนะคะ และถ้ายังไม่มั่นใจกันก็ต้องศึกษากันดีๆ เพราะราชินีพระจันทร์มันเป็นไพ่ที่บอกว่า มีอะไรปิดบังซ่อนเร้น มีอะไรที่ไม่ยอมบอกกัน ไม่ยอมเปิดเผยนะคะ ถือว่าเป็นไพ่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ อาจารย์ขอจับเพิ่มอีกสักใบนะคะ เป็นเจ็ดเหรียญ เจ็ดเหรียญคือการรอคอย อาจจะรอคอยความชัดเจน หรือว่ารอคอยการเปลี่ยนแปลง ให้ทุกอย่างดีขึ้นนะคะ ชาววันพฤหัสคนที่มีคู่สถานภาพไม่ชัดเจนนะคะ ขออภัยค่ะ สถานภาพไม่ชัดเจน มีโอกาสที่จะเจอคนที่มีคู่แล้วค่ะ หรือว่าถ้าท่านคบกันไปแล้วนะคะ ท่านคบกันไปแล้วเขาก็ปิดบังอะไรท่านอยู่ค่ะ ต่อไปอาจารย์จะดูสำหรับคนที่มีคู่สถานภาพชัดเจน คำว่าชัดเจนคบกันมาแล้ว 6 เดือนขึ้นไป รวมทั้งท่านที่แต่งงานแล้วนะคะ พลังงานใบแรกขึ้น The Empress ค่ะ The Empress สุดยอดเลยนะคะ ความสุขความสมบูรณ์ค่ะถ้าท่านชายบอกเลยว่าท่านมีบุญมากๆเลย ท่านเจอคนที่เป็นแม่บ้านแม่เรือน เป็นคนใจดีนะคะ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ทั้งญาติพี่น้องนะคะ ไม่ใช่เฉพาะตัวเรา เขาดีไปหมดดีกับคนรอบข้าง ดีกับทุกๆคนที่เรารักนะคะ และถ้าท่านเป็นท่านหญิงท่านก็ถือว่าโชคดีมากๆเหมือนกันนะคะ ก็คือท่านได้คนที่ให้เกียรติผู้หญิง ท่านได้ผู้ชายที่ดีค่ะ ใบต่อไปค่ะ The Star The Star ก็คือความสุขนะคะ ความสุขของชีวิตเหมือนกันค่ะ ความสุขความสมบูรณ์นะคะ สำหรับคนที่มีคู่สถานภาพชัดเจนค่ะ ได้ Wheel of Fortune ค่ะ ท่านที่มีสถานภาพชัดเจนมีโอกาสได้หมั้นหมายแต่งงาน ท่านที่เป็นครอบครัวแล้วนะคะ ก็จะสร้างเนื้อสร้างตัวได้นะคะ มีโอกาสได้บ้านได้ที่ดินได้หลายๆอย่างที่ท่านต้องการค่ะ ต่อไปมาดูไพ่ My Love นะคะสำหรับการแนะนำความรักว่าไพ่ My Love จะแนะนำว่าอย่างไร ไพ่ My Love นะคะ แนะนำท่านดังต่อไปนี้นะคะ พลังงานใบที่หนึ่งนะคะ ขึ้นบอกว่า I pretend to ignore you นะคะ ฉันแค่แกล้งเมินคุณเฉยๆนะคะเหมือนกับว่าฉันก็สนใจคุณนะ แต่ฉันแกล้งเมินไปเฉยๆว่ามันจะเป็นยังไง คุณจะสนใจไหมนะคะทำเป็นว่าแกล้งเมินค่ะ พลังงานใบต่อไปค่ะ ขึ้นว่า I am contemplating นะคะ I am contemplating หมายถึงว่าฉันกำลังคิดทบทวน ก็คือกำลังคิดทบทวนหลายๆ สิ่งหลายๆ อย่างที่เข้ามาว่ามันเป็นอย่างไร ใช่หรือไม่ใช่นะคะ พลังงานใบต่อไปค่ะ ขึ้นว่า I am protecting something นะคะ I am protect นะคะ protecting something ก็คือเหมือนกับว่าฉันกำลังปกป้องบางอย่างไว้นะคะ ก็คือมีอะไรที่เราจะต้องปกป้อง มีอะไรที่เราจะต้องรักษาไว้ ถ้าเป็นความรักก็บางครั้งอาจจะรู้สึกว่ากำลังสูญเสีย เพราะฉะนั้นก็ต้องรักษาไว้ปกป้องไว้ค่ะ ต่อไปเป็นไพ่สามก๊กนะคะ ไพ่สามก๊กจะแนะนำอะไรบ้าง ไพ่สามก๊กนะคะ พลังงานใบแรกนะคะ ขึ้นว่า เห็นแก่ผลตอบแทนเล็กน้อยนะคะไพ่จะเตือนนะคะ ว่าอย่าเห็นแก่ผลตอบแทนเพียงเล็กน้อยนะคะ ถ้าคิดจะทำการใหญ่จะต้องมองข้ามผลตอบแทนเล็กๆน้อยๆตรงนี้นะคะ ถ้าต้องการความมั่นคงในชีวิตก็ต้องซื่อสัตย์สุจริต แล้วการงานการเงินทุกอย่างชีวิตจะเจริญรุ่งเรืองค่ะ พลังงานใบต่อไป พลังงานใบที่สองนะคะ ขึ้นว่าอิสรภาพค่ะ อิสรภาพความหมายก็คือว่าชีวิตคนเรานะคะ ไม่ได้โรยด้วยดอกกุหลาบ เราต้องการอิสรภาพ แต่อิสรภาพมันต้องแลกด้วยการสูญเสียนะคะ เราก็ถามใจเราดีๆว่า ถ้าเราต้องการอิสรภาพ ต้องการความเป็นอิสระแก่ชีวิตของเรา เราพร้อมที่จะทิ้งสิ่งใดสิ่งหนึ่งไปไหมนะคะ เป็นไพ่แนะนำค่ะ อีกใบบอกว่าวุ่นวายค่ะ ชีวิตช่วงนี้อาจจะมีหลายสิ่งหลายอย่างวุ่นวายหน่อยนะคะ การงานอาจจะวุ่นวาย แม้ว่าจะดูจากไพ่ที่เปิดมาว่าเจริญรุ่งเรือง แต่ก็จะวุ่นวาย เพราะว่ามีไพ่ที่บอกว่าถูกหลอกถูกโกง เป็นการกลั่นแกล้งแย่งผลงานอย่างนี้นะคะ มันเหมือนกับว่าทางด้านหน้าที่การงานอาจจะวุ่นวายหน่อยนะคะ แต่ว่าความวุ่นวายนี้สามารถจัดการได้นะคะ ชาววันพฤหัสคะอาจารย์ก็ได้ดูดวงนะคะ พยากรณ์ทางด้านการงานการเงินความรักไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปมาดูสุขภาพนะคะ สุขภาพจะเป็นอย่างไร ได้อัศวินดาบค่ะ อัศวินความแข็งแกร่งนะคะ ความแข็งแรง สุขภาพดีค่ะ แข็งแรง ใบที่สองค่ะ ได้เดธนะคะ เดธนี้นะคะ ให้ระมัดระวังอุบัติเหตุนะคะ ถ้าเป็นไปได้ก็ให้ถือศีลกินเจ เว้นการฆ่าสัตว์นะคะ สักสัปดาห์ 2 สัปดาห์ แล้วก็พยายามทำจิตใจให้สงบ ทำจิตใจให้บริสุทธิ์ค่ะ ก็ทำบุญทำทานตามศาสนาของท่าน ของแต่ละท่านที่ยึดถือนะคะ ไพ่เดธแล้วจะกลายจากผ่อนหนักเป็นเบา กลายจากไม่ดีกลายเป็นดีได้นะคะ ต่อไปทางด้านโชคลาภค่ะ โชคลาภขึ้นสองถ้วยนะคะ ชาววันพฤหัสท่านมีโชคมีลาภนะคะ จะมีคนนำโชคนำลาภมาให้ค่ะ สุดท้ายเป็นพระสังฆราช พระสังฆราชบอกว่าโชคลาภอาจจะได้จากการบนบานศาลกล่าว การไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ เทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะให้โชคให้ลาภกับท่านค่ะ อาจารย์ก็พยากรณ์ครบตามหัวข้อแล้วนะคะ ก็คือการงาน การเงิน ความรัก โชคลาภ สุขภาพค่ะ อาจารย์ก็ขอจบการพยากรณ์ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ